ใชงไงคอยบุญโดยโเฉพานะวัวจอนเพิ่นเพินเ่นปัน้นเพิ่นปั้นให้ทราเยเงินเมื่อกี้นี่เพิ่นปั้นให้ทรายเหตุเรือนองแดงฮะยังมาเอาถ้าเอาบาทเดียวบ่เอาแล้ว,ลวได้ทรายเซ็นหนึ่งโอ้ยเพิ่นจ้างคนอื่นยังวันละแสนเน่ยเจ้าแสนเดียวบ่ได้กันไร โอ้เจอว่าฝนใช่ไหอันชื่อรถถีบมาด้วย้หน่อ้จักเต็มแล้วเต็มแล้วแล้เจอเจอผาอยากโรกาได้จังหน่อยอันผมมีน้า็ดเทือนได้อาไซเอาน้ำไม่ได้เห็ดเทือน กับสบายดีสบายดีนะ้องพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนนะเนาะเบิร์ดชั่งสบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งเรากับสวัสดีพี่นอ้องทางเมืองไทยกันหนึง่งเอาผมมาโพก,กับช่องยูทูบของวาเวเบียงชายใจกันดอยเนาะพี่น้องเนาะอ่าวิชองอีเชนเกา่าเช่นเคยเชนเ่นเก่าเช่นเดิมมาเห็กพี่น้องเนาะทางวาเวเบียงมาทางเฮือนนั้นมีโจนนาะพี่น้องเนาะเป็นคลิปที่ช่องพี่น้องไอไทยฮะอัปเดตการเหตุวียงเหตุหตหตงานของสร้างเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะให้ไอทีเบิ่งน้ำกันพี่น้อง หลายคนเพิ่นก็ติดตามผลงานอ่าสร้างว่าจะเป็นอะไรเพื่นว่าเนาะบางคนก็ถือใจเออบางเถื่อบางทีสิได้อันจ้างเพิ่อนโตเพิ่นยังบัดเฮาก็เว้าบ่ได้ในอนาคตเนาะเฮาก็ยังบ่เว้าไปก่อนแต่ว่าก็เบิ่งนํากันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยผู้รักผู้ใหญ่หลายๆคนเพิ่นก็เบิ่งอ่าลูกเพิ่นก็ขยันเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดเวียดเฮ็ดงานน้อยๆก็เฮ็ดเวียดเก่งอ่าชมปูนเป็นเห็ุหันเห็นนี้ เล็กน้อยบางคนนะ่ะชำนี่ยังโมหูจักเกตเวียกช้ำพี่น้องเลยอันนี้คือว่าน,นั้นพี่น้องเลยเกตเวียเห็นงานได้แลวก็เบิงน้ำกันเพราะว่าบางคนนะ่ะเล็กน้อยชำนี่โอ้ยบุอยากย่หัดปูนอันนี้แบบว่าเป็นโซนแบบดูเพื่นเกตเวียกทำใหญ่มาอายุประมาณสิบกว่าปีนี่แบบว่าเป็นสร้างได้เลยพี่น้องเลยคือว่าหูจักจับใหม่จับเม็ดจับยังนี่ก็บอกง่ายว่า,วา,วา,วา พ่อมเมโซนน้องพี่น้องเนาะขึ้นอยู่กับพ่อมเมโซนอ่าบางคนก็ว่าเฮ็ดเด็กน้อยเฮ็ดเวียกเงินอ่าน้อยร้ายฮักโคมเกินไปกะเฮากรบโจถึงขั้นว่าจะห้ลูกเฮ็ดแบบนั้นเฮาขึ้นอยู่กับเฮาสอนหรือว่าบอกง่ายๆจะคำว่าบ่เฮ็เฮ็ดยังเลยก็สีเฮ็ดยังโมเป็นเด็กน้อยเล่าเนี่ยบอกง่ายๆนี่ชวนไล่เนี่ยน้อยก็ท้ายให้ท้ายหน้าลำให้ดำหน้นนาลูกกะน้องพี่น้องอ่ถ้าว่าอันนี้มันแบบเด็กน้อยอันบ้านนอกเขาเนี่ย แต่าว่าเด็กน้อยในเมืองก็ชวนได้ก็ยังพูดเนี่ยดินกอกดินเกมพูดนเนี่ยพี่น้องเไยเป่นกคสิหาเงินไปทางเพื่อนชวนได้ก็เัามาลูกพ่อค้าเช่าคลายกับเพื่อนกัสินั่งคลายเครื่องคลายยังอยู่ตลาดเนาะโอเคว่ารายย้ายห,หางเดี๋ยวเวียงขี่เข้าไปอ่าอัะเดจสร้างเพื่อนเฮ็ดเวียอเฮ็ดงานให้พ่อแม่พี่นอ้องเบิ่งชมนำกันเนาะเข้ามาทางเพื่อนเมย์โจนก็จนอยากเกรงใจเพื่อนพี่น้องไงเพื่นอนหา้าน่ามาในหาเข่าห้าน่ามาให้กินเนาะเพราาะว่ปกติกะ เอาไปถ่ายมานี่บางบอนกับลายบอนอยู่พี่นเอาไงเต่กะบโบคอยเห็นแบบนี้ฮะนะอ่าอย่างไรกับข้อขอบุญขอบคุณเนปเชียแพงเบอร์สุขุสุคนเนะาะเข้ามาเบิ่งมาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเช่นเก่าเช่นเคยเขามาเป็นกำลังใจส่งหัวใจดวงหน่อยๆมาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะหรือว่าคอมเมนต์แนะนำแนวอะไรก็ได้พี่น้องเลยเอากระสิบยปงามปรับปร,ยยปรุงตัวแก้ไขเนาะเดี๋ยวบอลายย้ายกันห่างเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งไปชมกันเลยปะฮัล ขึ้นบิดมือพี่น้องเลยบรรยากาศเป็นใจให้ช่างหรือว่าพนกิโต๊กทำช่ำางบวกกับในไรน้องพี่น้องเนาะทองผ่านี่ป้าก็จะขึ้นบิดมือเลยอืมครูช่างไปเนี่ยมาเรียบร้อยพี่น้องก็อปลาชาวข้นแดีวเนาะเห็ดลองเห็ดยัง <laughs> ค,คุณลองกับคูณลงก่อนคือแ่บคุณลองกับคูนลงแล้วก็ก่อพายชาวขึ้นไปเลยอ่าสะกุหยิบปอกหยิบพกสองก้อนเรียงกันแบบนี <friends> ้พี่น้องฝากคูณเพิ่นลงไปละนี่นายเดือดเห็บสีเบืองมาเพี่น้องเนาะห็บซีบางทานเพิ่งกวาดทายนะเบียกนะงั้นให้สร้างเหยืเฮือนให้เบืองแน่เพิ่มตัวหาก็เริ่มมือเช้านี้ได้ไหมอ่า นี่นะเป็นเห็ดแนนกระชมปูนเนี่ยจะมาต้องหว่วงเนอะแน่ก้อยปูนกระสอบนี่แบบอันตัดเอาเลยคำว่าอันคือแถวอยู่บ้านนี่หยาดกันเข้ามาแกะให้คำแถวบ้านก่อนกระสอบหนึง 3, นะ่งสามพันได้เขาคลายกัน

ชายรอกมันอทองผ้านั่นอยู่มือนี่หักย่านแต่ว่าเพิ่นไล่ฮะแะเนาะย่านอย่างเดียวนะย่านแต่เพิ่นไล่ฮะนาาเนะแม่นมันขึ้มเนีคือสโหยดลงนี่มือนอ้ขึ้มไปแต่นี่ฮะจะก้ำสีมุ้งนี่กะโยคคือสีขกอยีร๊อก thì qua nãy phù dạng đam na dạng hay tốt luôn กวูนโดยเฉพาะเนาะบมูช้างช้างไงกอยบูนโดยเฉพาะวัวจันเพิ่นเพิ่นปั้นเพิ่นปั้นให้เธอได้เงินเมื่อกี้นี่เพิ่นปั้นให้เธอได้เทีอนองแดงฮะยังมาเดาเท้าบาทเดียวบ่เอาแล้อะได้เท่าไหร่เซนหนึ่งโอ้ยหเป็นจ้างคนอื่นยังวันละแสนเลยให้เจ้าแสนเดียวบ่ได้กี่ไร โอ้เจ้าพ่นิไวัยชื่อรถทีมให้บ่จ้าบดเข้ารงเยนนหนเจะไปห่องได้แล้วจะจิไปจะสิไปห่องได้ปีสิมาผมก็หะยังเยนอยู่ในบ้านอยู่บ่อยังบม่ได้ไปทางอื่นเนาะออสุดยอดจริงๆจะังไง เพิ่นเฮ็ดแยังแข็บึนบึนอยู่ทางตรงเพิ่นบ้านเข้าสบายดีเด้ไหมแล้วพอเลยอือทุทุทุเอเพิ่นบ้านเข้าเพิ่นชวนไล่แถวนี้เขามีแต่บ้านเนาะเนาะโอ้ว่างเข้าเลยจะแช่ว่างแต่ไม่อมงาแลช่ก็ะดา บ่นยังถามชอบเนาะเพราะว่าถ้ามันเบิดก่อนจังคือมาย่ําแข็งเหงฝนฝนตกเฮายังบ่มีบ่นมซื้อมาน้อยเอาอืมไปใช้อันน่ะเป็นไงงัวบ่ไปแล้วคอืม่ ผ่ามันผลพองห่อหอมห้อมอยู่ได้กันอย่างลำนาเนาะอย่างำนาว่าภายได้ปุตติภายได้มันเฮาได้ลำเน่ยเคียวไว้อะดินาจินเจ้าเนาะไม่ใช่ผู้ยังอยยู่ังบ่หน้าบ้านยันนะเฮาลำแบบนี้มันบุมีหน้าม่ยันแดงหยาเกิดเนี่ยหน้าก็ลุกนี่อะไ่ที่นู่หญิงแบบก็จะพียกพีหน้าทหารบ่อนเป็นบานเจ่นเดียว มัยังเนี่ยไรเพิ่นเพินเ่นไทยได้เพิ่นวานบ่ว่า,วานพาชมลูกโอ้เหตุแบบนั่นเนาะมาู้นเอดอโวยนาทางเงินมาเงินข้างเมืนี่นเลยแล้ว่นวาดตาตาเียวเกับมีพะ่นกับปยู่ลูกม่กับ,บยู่ไปทำง,งานบดเอากี้นะ่ะดูดเพ้่นวานก็ตาหนึ่งเนี่ยคุณจ้งไงทหารเีิมาชอบอ้มันมีผู้เหตุดย บัดเขาไปทางเง <nee. S 2> ินบ้านบ้านน้องเป็ดนวานนี่พลสีสีแห้งกว่าทางนี้เลยบอกคือกันที่วานน่ะเดียวเห็นอยู่นอกวานนี่เนาะคอยคอยเห็นอยู่ทางนี้มั้คืออยู่กินอยู่นย่างนั้งโอกกระปุกมาที่ช่องกนขมอยขมอยเนาะเดียว่ามันอยากให้ขึ้นม่จอนแล้วก่อนนะจก็เอวมันยังขึ้นแล้วก่อนมาจัก ก็เออที่ทานยังเดียวที่ให้อันต่อไปให้คุดอันคุ้มของไหนคุดทั้งางหลังนี่นะเขิ่งเชือทไมเ้นโาตานี่นะเาออ้ม่าไว้ก่อนมันก็พอยามันได้จิตต่ดำนออ๋อมันอยากติดไว้ได้กาหน่อยเนาะเดกิดไว้ได้กาน่อยเพราว่ามันนั่นแะ ่าไปใกล้ไฟเด้อมีไฟบุบ้ามาหนีข้าคุณนั่กนว้าอยู่น้องปูเตัวอชื่อกาแฟกันเนี่ยกานกาแฟจะกปยังไงเออเผิ่นไปลำหน้าถวยไผมือนินอันตุ้น้อยนะเด้ป้าโอไปบัดคู่คนนังะบคือข้าวบาบายังง้วอ๋ออานตุ้มก็นังแกนางกัไปแล้วอื พยายามนะพยายามตะวานี่ชอดป้าป้าประมาณนน่อยโวันนึ่งจำคิแม่พยายเาเงินป้าดูเยื้อว่เอาเล็กเขาว่าปรายามเลยเอาเลเอะเออหดยไปนั่นเนาะไปดำนาไกล้บเพิ่นไปนะไก่บนี่ควักนี่จะมีควัโดนมีเน่อยโอ้ขังหงเยียนนี่บ่บ่ยูหงเยียนนะพี่โอ้ไก่หน้าพัวบ้านนี่บ่ดชง่าพี่เดยวว่าในเล็กน้อยนั่นเขาก็ ไปเป็นหมูแช่แชวลงไหนาเดียวไปป่านั่นลงไปเต็มไหนาไหน้าก็เดียวไเนาะเออพอได้อยู่ยัง่ายอยเรื้องนี้อเเขาพอเจอาไปเนี่ยเคิดเ้ยนัเมนเมนมนาปขี้ข้านกับขี้ข้านนี่าานเยอขานกเลยนุ่งในท่งน้นแม่แม่เพิ่นนั่นบอได้ไปเห็ดเวียกบอเดน อ้พังเบิ่งกับรนมอเตอกับไปไกลเครื่องคือเก่าจักเต็มแนวหนามกับวอยจจรโดนจักเต็มแล้วเต็มแล้วฮะเจอเจอเพาอยากกรอกกาได้จังหน่อยผมมีหนามเหตุเรือนได้ใช้เอาหนามไม่ได้เหตุเรือนน้ำนองเลยพอพ้นก็คือว่ากันนี่ยพ้นก็ช่วงมันตกมันก็ตกเนาะคือว่านะ ช่วงนี้มันก็บอกอยอย่างนั้นไปไหนโอ้บึ่มไม่ไกลไปนั้นแม่ลูก่าได้รเฮ้ยเป็นบ้าหมดแล้ววะเออเดี๋ยวร้อยอันมามันไปร้อยลงหลักลงตดคืนนะมาทำอื่นหนวด้วยกล้าลายตัวเองนะในสูบง่าอีกนะยังอันนี้คือว่าล้ำล้ำทางนี่หรือว่าคุงคุงเดนบนยังเน่ยพุ แถวงัวพุนบอโอ้โหเวลอันอันชุม้าลำเบื้องนี่นะคุงคุ้งคันนะพ่ออ๋อแสดงทำมันตกมีน่ามีไนจะดีกระรักับเพิงบันไดนะนี่เนาะอ้อแต่ฝนตกหายจะดีกับแบบ นำมะโลนก็แล <m í ner ance> <the> <aún> ้วเนาะเบิ่งจักบหลายคนอยู่อือถ้าอยู่มื้อ3มื้อ4บ่ได้น้อยเกีบมีให้ตามบงกนเจ้าบมีให้จะมีให้ได้ขาอยู่ว่าว่านายังบ่ได้ปั่นให้ลูกบ่แม่บ่แล้วอ๋อมันบ่หลายมีแต่ว่าเฮ็ดกินนํากันเนาะกินนํากันนี่ มันมาลายคื่ว่านะแบบนี้นะผู้ใดนั่งกับเช็ดกินเหมือนเบิ้กับปั้นกันกินเลยอ๋อผู้คนออกเพื่อนต่างบ่ ข้าวห่าได้ได้บอง่ายใช่เนะาะข้าหาก็ม่ตกอยงตะกี้อ๋อผู้เพิ่หาได้ผู้เพิ่นมาเอาน้ำจะดีคือกันนะแบบนั้นกันเพิ่มีแต่บางคนกะผู้เขาคือว่าไหนคนบูคือกันบางคนก็ไล่เลยแห้งอยากไล่ ลูกลูกแม่เปิดบสุดเลเพื่นบ้าอย่างนั้นไปนองเงินุงกินแม่เอ้ยนะครับก็ะเป๋าลงมาลายเพิ่นคิดแบบสั้นก็ดีได้ทั้งเแื่ว่าควาทุกคนมันนนั่บ่หูในอนาคตทั้งเแื่อบัดต่อไปในอนาคตบัดสิ้งอ้วนว่าแนวมันที่ให้เนาะถือว่าปลาลูกปลาเมียมาช้บัดจำปลาขายเอามูลเอายังไปอยู่น้ำเมียได้บัดบัได้บัดผลกลับมาบัดบ่มียังมาอยู่น้ำเมย์น้ำยังกับโบมียังเด้ได้บางคนธนาเคยเห็นมา ปกติผูเจ้าเ็ดนมอองพ่อเน่วะติผู้าน่ยจะมีแ่นอกาเพลนไปคลายเครื่องอยู่ตลาดนี่ปกติผูาเจ้าเฮ็ดนานี่ะมีแต่พินูไปคลาเครื่องอยู่ตลานี่บะ้าเนาะมีตอกาิไล่ออยู่ลนี่ยะกาจดน้่มีอากพิผู้ลติดนผูไค มีได้พอแม่มีแต่พอพันติดแน่นยังครับไรกี่เที่ยวไงอย่างเนายังเข่าอยู่หรือว่าหุงเฮียนอย่าโไยตอนนั้นตอนนั้นตอนเฮาชงให้เฮียนตอนนั่นบบบบวชอ่าได้จะไปจากเดือนมิถุนจยนไปนำาดดตอนนั้นตอนตอนที่ว่าคอยจ้างให้ ปจ้างไ้โมเมนเครื่องป,ปีหุ่นมาจา้ะแ่จ้งชชางเดยวยนเช้านเช้าปจ้างใไ้แล้วบัดคือว่าอ่าออกออกแล้วบัดอันออกแต่ไปเป็นจัวบ่ตอนเป็นจัวะขีรถพายผ้าไปเองบ่ถ้าตอนเป็นจัวนะขี่รถจ้างวไปน,น,น่กเขบวน่รน่กันยั่ว่อ๋อรวมกันนตบัดเพื่อมาบอคักมันนั่งกับผู้หญิงได้ซิก

แม่นะครับเสียหายตอนนั้นเมื่อหกเดือนม่อเสียตอนเดือนบพูชามเดือนปลายหกเดือนตอนแต่มาถามว่ามีอันเพิ่นขี่น้ำอยู่บ่ไปถามพวกนั้นว่าเพิ่นไม่ได้ขี่เพิ่นขี่รถอันขี่แบบแม่นอ๋อเลยไม่ได้ออกแล้วไม่ไดออกเอาแก ขึ้นแท้นี่ฮแกงดู้ิจะรู้ไหมบอดูสิบอฮะใครยีรอกบุกคือผู้นั้นผู้ผู้ชายน่ะไปน้าเม่บ่ผู้น่อยกันอยู่ในใจอีพาดลูกีไปน้าเม่บ่ง่ายน่อบ่กินกับนแบบเป็ กินกินละโพทีมละไกลกินหน่อยเขาจี้มาดีๆเด้อก mm ็เอาเบิดแต้อืมๆกินหลายให้ตัวบ่ใหญ่เนาะหาเล็กๆนอยมันบ่ได้กินข้าวานั้นเนาะมันกินแต่อาหารมันกินแต่นมกินเป็นนั่นน่ะแม่นลูกเฮาก็กินแต่อันกินแต่นมบ่ได้กินข้าวเด็กน้อยบ่นั่นืแต่ว่าสิได้อัน โคโต้ได้ปัะนี้เด้อแม่เด้อ่าโคโต้ไปทางใหม่ก่อนนะครับได้สิเขามาเยี่ยมเบิ่งใหม่อ่าจังได๋ก็อยู่ดีมีแห้งเนาะอ่าสบายดีทั้งไตร่ตรองนะโดีโดยโดยใครสั่งยังยังบ่ได้เฮียนโกะประจันยังบ่อ๋อไหนว่าประชมปูนก่อนเนาะเอาแบบให้ลุงน้องโกอไปเนาะ ่าเงินเดือนเขาแพงเด้แสนเดียวหนึ่งเดือนเขาแสนเดียวหนึ่งก็ระชมปูนอย่างเดียวนะเออเออ่างยองคนโกคนลาฟาม่ยาหรอกจิน ใช่ก็เป็นคุดลองเอาปูนลงปูนลงเนาะเทปูนลงพมิดนะเป็นกระโกงไปสถาบาันมันโบดบนมือนี้ว่วาว่าจะกานงาน,นพูนได้สองสองเทปสองพาทาง เจ็บปูกระดอกกระโลมายังนี่ก็คิดเป็นแก๊สบอกคือเนอะไรสักอ๋อแก๊สหนึ่งเท่าไรเจะปูกระโลนแก๊สละร้อยบาท เาเบิ่องชีมันเทือนอันเทือนต่ำเบิ่งนั่นพอดีนันน่นเนาะหนึ่ดเอาตามหูคานขึ้นทำหูคานเสามันนะเพื่อดินเพื่อทมดินพี่ว่านะเพื่อทมดินเดินจากนั้นนั่งเข็น ເບິ <ic> ່ງອ <ic> ັນຕອນນັືຕນົສູແທ້ດິາິນຂາຂານາຂົຂາສງນດດປຫນາມັນດຸມຢູ່ພີນພະມດວ່າຮົາດິນຂົາມາແລ້ມບກມນກອນนึงນບກທາງເງ2ກ້ຕບກຢູ3ກອນນ อ่างไงครับตอนนี้บล็อกเพิ่นก่อเพิ่มในบล็อกนี่สิประมาณสามก่อนเพราะว่าเพื่อมันนั่นจะเอาดินเข่าข่างมันเพราะว่ามันอยากเป็นไหนาเนาะมันโบเพียงกับเลิเพียงกับหนาดินตัวนี้ถ้าเอาดินเข่าปุรีให้มันเพียงกับหนาคันนาคันเทนาตัวนี้มาเพียงกับหนาดินตัวนี้นะมันจังคิดพอดีเลยพอดีงามเลยพี่น้องซ้ำกับชูงเนาะก็ซํำกันกับเพื่อนลัางนั้น ผู้ทางกรจจรบรายูชื่อแล้วคุณนางจัดตอกอยู่นางจัดตอกอยู่โอ้ยน้องพี่น้องโอเคพี่น้องคลิปนี้กับบุรมีอยัางไรเนาะอัปเดตหน้างานให้เอฟซีเบิ้งทางบ้านทางเงินของเมย์จรเนี่ยกลับมาเบิ้งน่วกันเบิ้งชมน่วกันโอเคคลิปนี้กับบุรีมีอย่างไรเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องเอฟซีฮักเพงเบิ้งสู่คู่สู่คนขับคุมาเบิ้งมาชมขอบมาติดตามคอยกดไลค์กดแชร์ถ้าว่าผิดพลาดการได้ก็ต้องขอโทษขออภัยน้ำเนาะ คลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสาบายดีสาบายดีเบื้องสุข,ข,ข,ขสุขคนนะแฟนเบิ้องสุขสุขคนเนาะ